อืมไม่ชอบเธอไม่เอาแล้วจริงนะฉันสั่งกาแฟอยู่นี่
พอแล้วพอแล้ว ได้ละ เออ อันนี้ก็ถามแล้วพี่ไก่จะหาอะไรบ้างนะไปรษณีย์กลางเหรอ ไปรษณีย์กลางได้กี่เหรียญหน้าไปรษณีย์ได้หนึ่งเหรียญ อ้าวไปรษณีย์ได้สองเหรียญ
อาตากินข้าวหมกไก่ไหม กินไหม โอ้ยร้อนนี่ตายวงตรงนี้ก็ เฮ้ย
สามเหรียญไปรษณีย์ได้สามเหรียญ
ฉันจะไม่ชอบเธอ ฉันจะไม่หลงกลหัวใจ ตัวเอง หาว่าเธอไม่เก่ง อืม
โอเคสรุปไปรษณีย์ได้สามเหรียญจดรายการเลย โอเค ชึบชึบ ไปรษณีย์ ได้สามเหรียญคูณด้วยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบปึ๊บ ต่อไปโรงพยาบาลกลางหน้าตาเป็นแบบไหนนะ โรงพยาบาลกลาง อืมโรงพยาบาลกลางหน้าตาแบบไหน
เดี๋ยวกาแฟสักแก้วไหม
ได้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 
แม่งค่าถุงสิบบาท แพงมากเลยค่าส่ง แพงแพงแม่ แพงแพง แพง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 
โรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลกลางหน้าตาเป็นแบบไหนนะเอ๊ะ วชิรพยาบาลแบบนี้ กรมที่ดิน กรมศุลกากร
น้ำผ่านรัฐธรรมนูญนะคะ
อ๋อ โรงพยาบาลกลางอ๋อ
ลายน้ำผ่านรัฐธรรมนูญนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ
โอเค โรงพยาบาลกลางเจอแล้วครับ
สวยใหม่กริบใหม่เอี่ยมเลยค่ะ
โรงพยาบาลกลางรูปช้าง
สวยใหม่กริบใหม่เอี่ยมเลยค่ะเพื่อนนี่ฟังเสียงกระดาษนะคะ
นี่ครับได้หนึ่งเหรียญนะครับ โรงพยาบาลกลางนะครับ
ใหม่ๆอย่างนี้ทุกใบเลยค่ะใหม่ๆอย่างนี้ทุกใบเลยนะคะเพื่อน
ได้หนึ่งเหรียญนะครับ อ่าได้หนึ่งเหรียญละ โรงพยาบาลกลางนะครับ
สวยใหม่อย่างนี้ทุกใบนะคะเพียงใบละ
หาอีกนะครับเผื่อได้อีกสักเหรียญหนึ่ง
ห้าร้อยเท่านั้น โทมัสนะคะลายน้ำผ่านรัฐธรรมนูญนะคะวันนี้พี่มณฑลปิดไปทั้งหมดหกใบด้วยกันค่ะหกใบด้วยกันนะคะและแบงค์หนึ่งบาทอีกอีกอีกรุ่นนึงนะคะเป็นรุ่น original นะคะรุ่น original นี่ค่ะ
โรงพยาบาลกลางได้หนึ่งเหรียญเหรอ รูปช้าง โอเค
ลายน้ำในหลวงรัชกาลที่เก้า
โอเค โรงพยาบาลกลางได้หนึ่งเหรียญ โอเคครับ โรงพยาบาลกลางได้หนึ่งเหรียญ ราคาเท่าไหร่ โรงพยาบาลกลางหนึ่งเหรียญ เหรียญละร้อยเดียว เหรียญละหนึ่งร้อย อ่า ต่อไปเลย โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลศิริราชแบบไหนเนาะ
สวยใหม่ไม่ผ่านใช้งานค่ะสวยใหม่ไม่ผ่านใช้งานนะคะสวยใหม่ไม่ผ่านใช้งานค่ะแล้วไปกันต่อค่ะที่รุ่นขายดีก็จะเป็นแบงค์สิบที่รุ่นขายดี
อ๋อ โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลศิริราช ร้อยเดียว โรงพยาบาลศิริราชได้สักสองเหรียญไหม กลมๆเล็กๆ อ่า เจอแล้วครับ นี่ครับ โรงพยาบาลศิริราชเหรียญละร้อยเดียวนะครับ นี่ครับพี่ไก่สั่งมานะครับ ได้สักเหรียญไหม โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลศิริราชได้เหรียญเดียวแน่ๆเลยหายาก ได้หนึ่งเหรียญ โรงพยาบาลศิริราชก็ได้หนึ่งเหรียญ ปึ๊บ แล้วก็กรมพระ อ๋อ กรม กรม กรมพระ กรมพระนะครับ กรมทางหลวงก่อน กรมทางหลวง กรมทางหลวงอันไหนเนาะ กรมที่ดินนะครับ กรมทางหลวงแบบนี้ อ่า เจอแล้ว เจ็ดสิบบาท กรมทางหลวง เจ็ดสิบบาท โอ้ย กรมทางหลวง กรมทางหลวง มีแน่นอน อ่า เจอแล้วครับ หนึ่งเหรียญจริงๆด้วย กรมทางหลวงนะครับ ได้หนึ่งเหรียญนะครับ โอเค กรม กรมทางหลวงนะครับ ต่อไป ประชุมสูงสุด
นี่ก็จะเป็นแบงค์สิบส่งมานะคะ สวย
เจ็ดสิบนะครับ
ที่รุ่นขายดีก็จะเป็นแบงค์สิบส่งมานะคะ สวยใหม่ยกแหนบอย่างนี้นะคะ สวยใหม่ ยกแหนบอย่างนี้นะคะ
C L L C L C L
ยกแหนบอย่างนี้จะมีหนึ่งร้อย
C L C L
ใบเรียงเลข สิบส่งมานะคะ สวยใหม่ยกแหนบอย่างนี้นะคะ สวยใหม่ยกแหนบ
C L นะครับได้เหรียญเดียวนะครับ
แบงค์
ไอ ยู ซี เอ็น ไม่ใช่นะ ไอ เอส โอเค ต่อไปเลย
สิบส่งมานะคะ สวยใหม่ยกแหนบ ต่อค่ะ ที่รุ่นขายดีก็จะเป็นแบงค์สิบส่งมานะคะสวยใหม่ยกแหนบอย่างนี้นะคะ
เสนาธิการทหารบกแบบไหนเนาะ
สวยใหม่ยกแหนบอย่างนี้นะคะ ยกแหนบอย่างนี้จะ
อืม เสนาธิการทหารบก อ๋อ โอเคครับ ร้อยปีเสนาธิการทหารบก ห้าสิบบาท เสนาธิการทหารบก ห้าสิบบาท เสนาธิการทหารบก หายากอยู่ อ่า เจอแล้วครับ เหรียญเดียวครับ นี่ครับ เสนาธิการทหารบกได้เหรียญเดียวนะครับ
แหนบอย่างนี้นะคะ ยกแหนบอย่างนี้จะมีหนึ่งร้อยใบเรียงเลขไม่ขออภัยค่ะ เออถูกแล้วเนาะหนึ่งร้อยใบเรียงเลขหนึ่งร้อยใบเรียงเลขไปคิดถึงไปคิดถึงปึกคือปึกหนึ่งจะมีหนึ่งพันใบเรียงเลข
วิจัยแห่งชาติ วิจัยแห่งชาติ
ยกแหนบอย่างนี้นะคะ ยกแหนบอย่างนี้จะมีหนึ่งร้อยใบเรียงเลขไม่ขออภัยค่ะหนึ่งร้อยใบเรียงเลข ไม่ขออภัยค่ะ เออถูกแล้วเนาะหนึ่งร้อยใบเรียงเลขหนึ่งร้อยใบเรียงเลขไปคิดถึงไปคิดถึงปึกคือปึกหนึ่งจะมีหนึ่งพันใบเรียงเลข ร้อย
อืมอืมอืมน่าจะเป็นรางวัลวิจัยตัวนี้ วิจัยแห่งชาติ วิจัยแห่งชาตินี่ตัวนี้เลย นี่ครับ ตัวนี้เลยวิจัยแห่งชาตินะครับ น่าจะตัวนี้เลย
แหนบ
อ่ารางวัลอาหารปลอดภัยไม่ใช่ครับ ผิดครับ วิจัยแห่งชาติอยู่ตรงไหนเนาะ
ทนนะคะ ได้ปิดไปทั้งหมดนี้ค่ะเรามาดูกันนะคะว่า
อ๋อห้าสิบปีวชครับเพื่อน ห้าสิบปีวช ห้าสิบปีวช
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะพากย์เสียงที
โอเคเอาเลยเอาเลยเจ๊
อี โอ้ย
น้ำแข็งอยู่ไหน
โดมไม่สั้นเราต้องระวัง <laughs>
ตรงนี้ชัดเจนค่ะ แสดงว่าเก็บมาดีแล้วก็รู้จักวิธีการเก็บดูแลมา ใบนะคะ ใบละ สองร้อยเท่านั้นค่ะสำหรับแบงค์หนึ่งบาทโทมัสค่ะ สวยใหม่ไม่ผ่านใช้งานค่ะ สวยใหม่ไม่ผ่านใช้งานนะคะ สวยใหม่ไม่ผ่านใช้งานค่ะ แล้วไปกันต่อค่ะ ที่รุ่นขายดีก็จะเป็นแบงค์สิบส่งมานะคะ สวยใหม่ยกแหนบอย่างนี้นะคะ สวยใหม่ยกแหนบอย่างนี้นะคะ ยกแหนบอย่างนี้จะมีหนึ่งร้อยใบเรียงเลข ยกแหนบอย่างนี้จะมีหนึ่งร้อยใบเรียงเลข พิเศษ วาระกระทรวงการคลังนะคะหนึ่งร้อยใบเรียงเลขแบงค์สิบทรงม้านะคะ ยกแหนบอย่างนี้นะคะหนึ่งร้อยใบเรียงเลขเพียง สามพัน เนี่ย
อืม
ส่งได้เลยค่ะ อะไรนะคะ อ๋อร้านยิ่งเจริญนะคะ